ลักษณะของครูที่ดีตามแนวพระพุทธศาสนานะครับคำสอนในพระพุทธศาสนากล่าวถึงครูหรือภาระหน้าที่ของครู การสอนและลักษณะของครูไว้หลายแห่งหลายหมวด ส่วนที่กล่าวถึงลักษณะของครูที่ดีก็คือคำสอนในเรื่องของกัลยาณมิตรธรรม 7 ซึ่งมีสาระสำคัญดังนี้นะครับ ประการที่ 1 ปิโย แปลว่า น่ารัก หมายถึงครูต้องเป็นผู้ให้ความสนิทสนมแก่ศิษย์เพื่อให้ศิษย์มีความสบายใจ และกล้าที่จะเข้าไปปรึกษาหารือในเรื่องต่างๆ ครูทำตัวให้น่ารัก และเป็นที่รักแก่ศิษย์นั่นเอง ประการที่ 2 คารุ แปลว่าน่าเคารพ หมายถึงครูจะต้องดูแลและปกครองศิษย์ให้ศิษย์มีความรู้สึกอบอุ่น เป็นที่พึ่งได้ และรู้สึกปลอดภัย ครูต้องประพฤติสมควรแก่ฐานะนั่นเอง ประการที่ 3 ภาวนิโย แปลว่าน่าเจริญใจ น่ายกย่อง ในฐานะผู้ทรงคุณ หมายถึงครูจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้และภูมิปัญญาแท้จริง ทั้งเป็นผู้ที่ฝึกอบรมและปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ ครูจะต้องฝึกตนให้เชี่ยวชาญในวิชาการ และให้มีสมรรถภาพในการทำงานอยู่เสมอ ประการที่ 4 วัตตา แปลว่า รู้จักพูดให้ได้ผล รู้จักชี้แจงให้เข้าใจ หมายถึงครูจะต้องรู้จักพูดให้ศิษย์เข้าใจ ได้ตรงตามเป้าหมายที่วางไว้ สอนในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่บิดเบือน และครูจะต้องรู้จักสอนด้วยความสนุกสนาน เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนด้วย ประการที่ 5 วจนัคโม แปลว่า อดทนต่อถ้อยคำ หมายถึงครูจะต้องพร้อมที่จะรับฟังคำปรึกษา การซักถาม คำเสนอแนะ และคำวิพากษ์วิจารณ์ ได้โดยไม่ฉุนเฉียว และสามารถควบคุมอารมณ์ได้ ประการที่ 6 คัมภีรัจจะกถังกัตตา แปลว่า แถลงเรื่องล้ำลึกได้ หมายถึง ครูจะต้องสามารถอธิบายเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนให้เข้าใจได้ง่าย และช่วยให้ศิษย์เรียนรู้ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ด้วยการอธิบายสาระสำคัญต่างๆของวิชาได้ถูกต้องแม่นยำ ประการที่ 7 โนจัตถาเน นิโยชเย แปลว่า ไม่ชักนำในเรื่องเหลวไหล หมายถึง ครูจะต้องไม่ชักจูงศิษย์ไปในทางที่เสื่อมเสีย ครูจะต้องไม่ประพฤติในสิ่งชั่ว ละเว้นจากอบายมุข 6 อันได้แก่ ติดสุราและของมึนเมา เที่ยวกลางคืน เที่ยวดูการละเล่น ติดการพนันคบคนชั่ว และเกียจคร้านการงาน อันที่จริงคำสอนในพระพุทธศาสนาก็มีหลายหมวดที่ใช้ช่วยให้ครูที่มีคุณลักษณะดี หรือมีคุณสมบัติที่เรียกว่ามีความเป็นครูสำหรับกัลยาณมิตรธรรมนี้เป็นธรรมที่บ่งบอกลักษณะที่มีส่วนเกี่ยวกับการให้ความรู้ ความอบอุ่น และความมั่นใจแก่ศิษย์หรือเป็นธรรมที่มีลักษณะเกี่ยวข้องกับการสั่งสอนศิษย์กล่าวได้ว่าครูที่มีกัลยาณมิตรธรรม 7 ย่อมเป็นครูที่มีลักษณะดีนั่นเองนะครับ